สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีทริคดีๆ ในการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการติดเชื้อในโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ อันได้แก่ ล้าง เลี่ยง ลดค่ะ ล้างได้แก่การล้างมือนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักการล้างมือ ก่อนรับประทานอาหารและก่อนหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะคะ โดยอาจจะใช้การล้างมือผ่านน้ำสบู่ และเจลแอลกอฮอล์เพื่อลดการติดเชื้อค่ะ 2. เลี่ยงนะคะ เลี่ยงการติดเชื้อโดยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่แออัดโดยไม่จำเป็นนะคะ 3. ลดค่ะ ลดการแพร่กระจายของเชื้อโดยไม่ใช้ของร่วมกันนะคะ แล้วก็เรียนรู้อย่างปลอดภัยอยู่ที่บ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ